คือคือมาที่นี่ผมชอบนะครับ
ครับผม
จากละถิ่นละไทยวันนี้นอกพื้นที่เลยนะครับ
ครับผม
มาเจอที่นี่เลย
ครับ
ตรงนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อออฟครับ
อ่าพี่ชื่อออฟเนาะเป็นเจ้าของเลยเนาะ
ครับ ครับผมครับผมใช่ครับ
นะครับ แนวคิดที่จะสร้างแบบเนี้ยครับนะลองลองถ่ายไปรอบๆนิดหนึ่งก็ท่านผู้ฟังจะเห็นนี่ไงครับนะ ว่าเป็นบรรยากาศที่มีอะไรบ้างครับอ่ะลองลองลองเล่าคร่าวๆในเสียงแบบนี้เลยว่า เออจะเห็นอะไรบ้าง
คือถ้ามาร้านผมเนี่ยคือจะได้ วิถีชาวนาก่อน
อืมครับ
อันดับแรกนะครับจะมีพวกอุปกรณ์ในการทำไร่ทำนาพวกต่างๆนะครับ
ครับ อืมครับครับ
ตั้งแต่เป็นเด็กบางชิ้นก็ เป็นในของในผมเองตั้งแต่เด็กแต่
ครับ
บางชิ้นก็ ซื้อมาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับยี่สิบสองปีแล้วอะครับ
ครับ ยี่สิบสองปีเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีแนวคิดที่จะมาจัดวางวัตถุประสงค์การจัดวางนี่อะไรบ้างอ่ะเรื่องที่คิดในใจ
คือ อุปสงค์ จุดประสงค์แรกคือ
ครับ
ทำบ้าน
ทำบ้านเลยนะ
ความชอบ
อืม
ความชอบอยู่ ในตัวคือ
มีบ้านแล้วก็มีของประกอบบ้านประดับบ้านนะอืม
ครับใช่อะชอบเกวียนอันไหนที่เกี่ยวกับ
ครับ อ่ะเกวียนนู่นเลยท่านผู้ฟังครับนู่นเกวียนอยู่บนบ้านนู่นเลยนู่นล้อเขาอยู่นู่น
ใช่ครับ ไถ แอดคาด
อ่านะครับมีทุกอย่าง อ่ะมีมีเรื่องการทำมาหากินมีเรื่องเกวียนมีอะไรอีกครับที่มองเห็นเนี่ยฮะมีเลยไถ
ครับ
อ่ามีไถนี่อะไรครับมีอันเนี้ย
สีฟัดข้าวครับผม
อ่าสีฟ้าข้าวนะ แล้วก็ถ้ามองบ้านนี้โอ้โหมีของเก่าแก่เยอะเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ก็คือพวกไอ้ของโชห่วยนะครับ
อ่า
ตั้งแต่เด็กๆนะครับบ้านในข้างๆเขาเลิกผมก็เลยไปขอซื้อต่อมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม
อย่างพวกรถ บางคันก็อยู่ข้างๆบ้านผมผมก็ไป จีบไปขอซื้อต่ออย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับ
คนคนเริ่มจะทิ้งเนาะบางทีก็ไม่ได้ใช้นะ อืม
อย่างที่เห็นบ้านหลังนี้นะครับใช้
ครับ
เวลาสร้างสี่ปีครับ
โอ
ค้รับผมสี่ฝนสี่หนาว
นะครับ อ่า
ผ่านมาครับ
มันยากตรงไหนครับสร้างบ้านหลังนี้อะไรบ้างอ่าที่เป็นอ่าหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย
สี่ปี ยากคือว่า งานไม้เนี่ยมันยากหมดเลยมันยากตั้งแต่ตอนหาของเก่าแล้วนะครับ
อ่าครับครับ อืมอืมอืม
หาของเก่าหาช่างหาไม้แล้วยากสุดตอนทำตอนออกแบบ
อืม
ออกแบบนี้รื้อแล้วรื้ออีกบางทีขึ้น
ต้องมั่นคงต้องมั่นคงนะอืมครับ
เสร็จปุ๊บ ไม่ชอบ
อ่า
ไม่สวยก็
แค่เอาเอามองทำไมรื้อไหมทำไม
ออกเอาออกเอาออกดีกว่าใช่ครับ
อ่า ช่างอื่นแสดงว่ามาทำนี่ช่างอื่นจะทำไม่ถูกใจเลยนะ
ใช่ครับต้องช่างในคนนี้
คือคนอื่นอาจจะมาช่วยแค่เอาเอาประกบช่วยยกเอาช่วยวางช่วยสลัก
คนเดียวครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แต่ตอนแบบเฮ้ยไอ้นี่มันต้องเข้ากับอันนี้ต้องเป็นเราเท่านั้นนะ
ใช่ครับ
อืม
ทุกชิ้นเนี่ยผมจัดวาง
ครับ พิถีพิถันมาก
ให้ช่างเองครับอย่างว่าจะเอาของเก่าใส่ใส่ตรงนู้นตรงนี้ผมวางเอง
ครับ อ่าครับ
หมดเลย
แต่พอพอสร้างแล้วเนี่ยมันมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ
ใช่ครับ
พอเลือกอุปกรณ์ทุกอย่างเองเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผมบอกให้ช่างนะครับทำรากฐานให้แข็งแรง
ครับ ครับ
บ้านจะแข็งแรงก็คือ
อืม
รากรากฐาน
มีมีของใหม่มีของเก่าด้วยไม้เนี่ยเป็นของเก่าแน่ๆใช่ไหมแล้วเสาเสานี่เป็นอะไรฮะ
นะครับ ของเก่าครับของเก่าครับ เสานี่ก็เสาไม้เก่าครับ
เอาไม้เก่าเลยนะปลวกไม่ขึ้น
มาจาก หนองคายอะครับ ครับ
อืมนะ
เป็นเสาไม้แดง
มีวิธีป้องกันปลวกยังไงครับเนี่ย
นะครับ ก็คือลงระบบท่อ
อ่า
อัด
ต้องเป็นต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นนะ
น้ำยาลงพื้น
อืมต้องเป็นอันนี้ยากนะต้อง
นะครับใช่ครับ
อันนี้เป็นวิชาละเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะละไอ้เรื่องไอ้เรื่องปลวกไปขึ้นไม้เนี่ย
ใช่ <laughs> อ่า
เออว่าไม้กับปลวกอยู่ที่ไหนไปด้วยกันอ้าวนอกจากมีบ้านมีนู่นมีเอ็นข้างหลังนู่นมีอะไรนู่นเลย
อันนั้นคือ ยุ้ง
ยะชุงข้าวยุงข้าวอ่าละ
ยุ้งข้าวเก่าอะครับผม ซื้อมาเป็นหลัง
อืมอืม
พอซื้อมาปุ๊บ
ครับ
มีคนทักว่า
ครับ
ห้ามเอามาทำบ้านนะ
ครับ
ผมก็มีความคิดว่าอ่าโอเค
อืมอืม
ไม่ให้ผม
ให้อยู่เหมือนเดิมให้อยู่เหมือนเดิมเลย
ทำบ้าน ผมทำเป็นห้องพระเลย
อ่า เป็นห้องพระอ๋อนี่เป็นห้องพระเลยนะ
ครับ ครับห้องพระครับ
อุ้ยเดี๋ยวต้องเข้าไปกราบพระต้องเข้าไปกราบพระนะ
ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ชมได้
อ่าได้ได้ครับอ่ะทางนี้ทางนี้เป็นศาลาหน้าบ้านนี่เลยรับแขก
นะครับ ศาลานี้
อืม
รับแขกไม้แป้นเก็บนี้มาจากลาว
ครับ อืมอืมไม่ธรรมดาหลังคาหลังคานะ
นะครับ ครับ ส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆ ผมออกแบบให้ช่างเลยทำให้เองนะครับ
ครับ ครับ ลักษณะพิเศษมันยังไงครับหลังคาเนี่ย
หลังคานี้ผมจะทำแบบย้อนยุค
ครับ
นะครับ ย้อนยุคสมัยเก่าจะเป็นทรงจั่ว
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันคล้ายๆมีหลังคาจั่วซ้อนกัน
อืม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 มันเป็นถ้าเป็นแบบสร้างบ้านแบบนี้เป็นของภาคไหน
นะครับ น่าจะกึ่งกึ่งภาคเหนือภาค
พี่น้องฝั่งลาวกึ่งกึ่ง อ่า
อีสานฝั่งลุงฝั่งลาวก็ได้หมดนะครับ
ครับ
นะครับ แต่อุปกรณ์ของเก่าที่เห็นเนี่ยครับ มีมาเป็นชิ้นๆ
อ่ะ
นะครับแล้วเลยผมออกแบบแล้วเอามาให้ช่างเขา
อ่ะอ่ะอ่ะ มาประกบมาประกอบอ่านะ
ประกอบเอง
อะไรหวงที่สุดและสิ่งได้ยากที่สุดในบ้านหลังเนี้ยได้โอ้โหก็จะได้เยอะจะได้มานี่โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็น
ภรรยาเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเอาคนเอาเอาของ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  รู้สึกแบบมันเหมือนวางอยู่แถวๆเนี้ยแต่รู้สึกมันมีค่ามากเลยคืออะไรครับผมกำลังมองอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะสายตา สายตาคนเนี่ยคือเหมือนกับอย่างอย่างที่คุณน้องบอกกันนะ
ครับ
โอ้โหนี่เจ้าของเขาห่วงมากนะคุยหลายครั้งเขาก็ไม่ยอมขายไม่ยอมยกให้แล้วต้อง
หวงสุด
อ่ะอะไรเอ่ยอ่ะในเนี้ย
ที่ เห็นป้ายนั้นไหมครับ
ขับป้ายเลยนะป้ายเลยนะ
ชาญชัยโอสถนะครับ
อ๋อเอา
ของพ่อ
ร้านขายยาแน่
ของพ่อตั้งแต่พ่อเปิดร้าน
ๆครับ อยู่ที่นี่ห้วยแถลงนี่นะอ่า
ใช่ครับใช่ครับ แปดสิบปีแล้วอะครับ
ครับ โอ้ป้ายนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ร้านร้านชื่อร้านนี้ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วครับเลิกครับ
ไม่อยู่แล้วใช่ไหมอ่าเลิกหาแล้วได้ของมงคลมาป้าย
เลิกครับ ใช่ครับ ได้ของมงคลมา
สมัยก่อนคือป้ายเนี่ยเวลาที่จะทำมาหากินทำมาค้าขายเนี่ยต้องมีพระมาเจิมนะ
ครับ
มีประพรมน้ำมนต์นะไม่ธรรมดานะ
ครับ ครับ
ไอ้เนี่ย
อย่าง
ครับ
ผมเนี่ย เป็นคนที่ว่าถามว่า ศรัทธา
ครับ
นับถือพระไหม
ครับ
นับถือแต่ตอนวางไอ้พวกศิลาฤกษ์อะไรผมไม่เอาพราหมณ์เลยนะวิธีพราหมณ์ผมเชิญคุณพ่อคุณแม่
อืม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  ครับ ครับ อ่าพูดหมดเลยนะ ครับ
มาวางให้
อ่าครับ
ยังไม่ม
ก็คือผู้มีบุญคุณเราเลยนะอ่า
ีพระเลยใช่ครับ
ครับ อ่านอกจากบริเวณที่เราเห็นอันนี้บ้านนี้อยู่อยู่เองด้วยใช่ไหม
อยู่เองครับผม
อยู่เองเลยนะคือใช้ได้จริงไม่ได้ทำเป็นแบบค้าขาย
จริงครับไม่ได้ทำมาโชว์อย่างเดียวไม่ใช่ครับ
แล้วไปนอนที่อื่นไม่ใช่นะอยู่ด้วยทำมาหากินด้วยอยู่ตรงนี้อ่าเจ้าของเพราะฉะนั้นมันจึงสะอาดนะท่านผู้ฟังดูนะครับนี่
อยู่ด้วยครับ ครับผม ครับ
นะสะอาดดูดีร่มรื่นนะครับแต่ข้างบนไม่ได้อนุญาตให้คนขึ้นนะเป็นบ้านเราเป็นส่วนตัวนะ
ครับใช่ครับครับ
โอเคอยู่ทำมาหากินกันแค่นี้นะครับฝั่งโน้นมองเห็นเหมือนทะลุไปไปไหนครับนะ
ฝั่งนู้นคือบ้านเก่าคือโซนในนี้คือโซนในบ้านเก่าอะครับ
อ่าอ่าอ่าเคยอยู่มา
ครับเคยอยู่มาพอสร้างนี้ปุ๊บผมก็ย้ายมาอยู่นี้ตรงนี้ก็จัดเป็นโซนพวกเกี่ยวกับพวกการทอไหมทอเสื่อพวกอะไรอะครับ
ครับ อืมอืม ครับ อ่ายังยังมีอยู่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อ ทีนี้พอเราสร้างขึ้นมาหน่วยงานภาครัฐ นะไม่ว่าจะเป็นอบตเป็นเทศบาลหรือเป็นจังหวัดหรือเป็นอำเภอเนี่ยมามามาใช้บริการหรือมาขอความร่วมมือเรื่องอะไรบ้าง
มาครับ มาครับอย่างทางทางโรงเรียนเนี่ยเขา
ครับ ให้เด็กมาศึกษานะ
นำนำนักเรียนมา
อืมนะ
มามาศึกษาว่าของเก่าเคยเห็นไหมเคยเจอไหมอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ใช้ทำใช้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 นะสอนเป็นการสอน
ทัศนศึกษาอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จริงๆผมเคยคิดแบบคุณออฟนี่แหละว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันจะเลิกใช้
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีใครเอามาเก็บรักษามาดูแลบำรุงให้ดีมันจะผุพังแล้วหายไป
ครับ ครับอย่าง
นะครับ
ง่ายๆรถนี้รถรถเนี่ยครับจักรยานครับผมครับใช่ครับเนี่ย
อืมอ่าเนี่ยผมเห็นหลายคันเลยรถนี้ครับเนี่ยเห็นหลายคันเลย ตอนนู้นมีอยู่สองสามคัน
จักรยานเนี่ยคือรถของลูก
ครับครับอืม เออ
ลูกชายตอนนี้คือโตแล้วนะครับอันนี้ตั้งแต่ของเขาเป็นเด็กๆไม่มีครับอันนี้คือว่า
ครับ ทรงนี้ปัจจุบันมันไม่มีแล้วนะ อืม ครับ
จริงๆอ่ะเลิกใช้แล้วตอนนี้มันอยู่โรงไม้ผมก็เลยบอก
ครับ ครับ
ให้ช่าง
อืมสุดยอดสุดยอด
ผมออกแบบให้ช่างแล้วช่าง
ครับ
ประดับไม้แล้วก็
อ่า
เขียนปุ้งเขียนป้าย
ทำไมเหมือนเหมือนของเก่าสมัยนู้นเลยนะ
วันที่นะคือวันเกิด
อืมอืม
ลูกชายนะครับ
ครับอ๋อยี่สิบสาม
ใช่ครับอีกอะไรคันหนึ่ง
อ่า ฝั่งโน้นมันจะมีด้วยมีตัวเลขผมก็เลยว่าจะถามเป็นเลขอะไรอ่า
สิบเก้าอย่างนั้นก็ลูกชายอย่างเงี้ยครับ
นะครับมีมีคนจะไปไปขี่รถด้วยคันนู้นอ่ะเป็นรถอะไรครับนะคันนั้นรถกาแฟ
ครับผม นี่ รถไอ้ปลาหมึกครับขายขายปลาหมึกครับ
รถปลาหมึกนะ อ่าคืออันนี้โชว์เฉยไม่ได้ขายแล้วนะ
ครับไม่ได้โชว์ครับ
โชว์โชว์อ่ารถขายปลาหมึกครับรถขายปลาหมึกนะ
ครับ มาจากขอนแก่นนะครับ
อืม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 
กว่า
ก็จะได้มาเห็นไหมมันมันไม่ใช่ง่ายนะแต่ละอันที่แบบวางๆอยู่เนี่ยทุกอย่างโอ้โหมันมีมันต้องมีแนวคิดก่อนไอ้นู่นไอ้นู่นรถคันนู่นนู่นนู่นมี
กว่าจะหาได้มาครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่เราไปด้อมๆมองๆเป็นรถอะไรครับน่ะ
คันในนู้นก็คือรถปั่นที่ขนของอะครับ
ปั่น อ่า
สำล้อขนของขนของสมัยก่อน
อืมอืมอืม นี่มันยุคไหนอะเนี่ย
น่าจะยุคตอนผมเด็กๆเลยอะครับครับ
นะ ทุกวันไม่มี
อันนี้ก็ของคนห้วยห้วยแถลง
อ่านี่แสดงว่าแถวนี้แสดงมีคนจีนอยู่เยอะนะสมัยก่อน
เขาเอามาให้ เขาเอามาให้อะครับ
อ่าอันนี้คือเขาเห็นว่าเรารักษาชอบนะเรือไม้นะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อย่างพวกครูพวกอะไรเขาเห็นผมชอบเขาก็เอาเครื่องพิมพ์ดีดใหญ่ๆที่ของครูพวกอะไรเขาใช้
ครับ อืมครับ
เลิกใช้แล้วเข้ามา
นี่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ชาวบ้านที่มีคุณค่าเลยนะ
สัก ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อยากถามคำถามนี้มูลค่ากับคุณค่าไหนมากกว่ากันสำหรับที่สร้างเนี่ย
ผมว่าคุณค่าทางใจ
คุณค่านะอืมคุณค่านะมันประเมินค่ามูลค่าไม่ได้
สำคัญกว่านะครับใช่ครับ อย่าง
อ่า
มีเงินบางอย่างหาซื้อหาซื้อไม่ได้
ครับ อืม บางทีเนี่ยอย่างอย่างเช่นคันเนี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ไม่ขายให้เราก็ได้แต่ด้วยเห็นเราชอบใจมาใจให้ใจต่อใจเลยเข้ามาให้เลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ เขาเอามาให้เลย ครับ
นะแบบเนี้ยนะครับเนาะมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ฟังบ้างครับมีอะไรที่แบบอยากจะเอามาบริจาคหรือจะเอามาขายที่นี่อะไรเก่าๆเนี่ยอ่ะลองบอกท่านผู้ฟังนิดนึง
เอามา ก็ผมนะครับเป็นเจ้าของทุ่งนากาแฟนะครับก็ถ้าใครมีของเก่าหรือใครผ่าน
อืม ครับ
ผ่านมา แถวแถวนี้ก็
อืม
อย่าลืมนะครับแวะ ทุ่งนากาแฟครับผม
นะที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัด
ห้วยแถลงนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับผม
นครราชสีมาอาจจะมาไกลนิดนึงแต่ถ้าเผื่อมีใจจะมามาได้ทางรถไฟเนี่ยนะอ่านะรถไฟก็สะดวกนะ
ครับ ครับผมใช่ครับ รถไฟก็ได้
ครับ
รถยนต์อะไรก็ได้ครับ
รถยนต์ก็จะห่างจากโคราชมานิดนึงหรือไม่ก็ไปลงเครื่องบินอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วก็มาที่นี่นะนะครับอ่ะวันนี้ท่านผู้ฟังครับรักถิ่นรักไทยนะครับมานอกสถานที่คือมาโดยบังเอิญจริงๆแต่ชอบนะครับก็เลยขออนุญาตพูดคุยกันแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในรายการ
สี่เลนแล้วครับตอนนี้ บุรีรัมย์ครับผมใช่ครับ ครับ
รักชอบยังไงก็ก็บอกกันได้มานะครับวันนี้คงคงลากันแค่นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ